สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพามาทำวุ้นเย็นๆทานเล่นนะคะ ใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนกลางนะคะ เราจะทำวุ้นแตงไทยนะคะ หยอดน้ำลงไปเล็กน้อยแช่ผงวุ้นประมาณสิบห้านาทีนะคะ น้ำที่เหลือเราจะเอาไปป่อนแตงไทยนะคะ ทั้งหมดใช้หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ต่อไปก็มากวางใส่หม้อผงวุ้นนะคะ กวางเอากากมันออกนะคะ ต่อไปก็นำผงวุ้นมาตั้งไฟนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นในลายโตรีนะคะ ผงวุ้นในลายโตรีแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานใส่ตามใจชอบนะคะ อันนี้มีนิดเดียวไม่หวานติ๋มก็เลยใส่นมข้นหวานเล็กน้อยนะคะ เดือดแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ใส่แคนตัน <laughs> ใส่แตงไทยลงไปนะคะ ต่อไปก็เอามาเทใส่แม่พิมพ์หรือว่าถ้วยที่ตั้งการได้เลยนะคะ พักให้มันเย็นเล็กน้อยแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นรอให้มันแข็งโตนะคะ วุ้นเราแข็งโตเรียนะคะ ต่อไปก็มาใส่ในจานแล้วตัดดูค่ะ เราจะมาลองชิมรสดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ลองชิมดูค่ะ มันก็จะมีกลิ่นแตงไทยนะคะ ใครจะลองไปทำดูก็ได้นะคะ เป็นอาหารทานเล่นเย็นๆกินเล่นๆนะคะ